สิบนาทีเพื่อที่จะมาแนะนำพวกเรา เพราะว่าการที่ลูกค้านอนหงายแล้วนะคะ วิธีการที่ทำให้ลูกค้าประทับใจนั่นก็คือการวาง Warmkissen ไว้ที่ บริเวณหัวไหล่นะคะกับต้นคอ แล้วก็สิ่งที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยซึ่งลูกค้ามันด้วยปัญหาขาและก็เอวเนี่ยปวดแล้วก็ชา ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้นั่นก็คือการโยกโยกแล้วหมุนหมุนแล้วนวดนะคะ แล้วเวลาที่เราวาง Warmkissen เนี่ยเราวางไว้อันนึงค่ะ วางไว้ที่หน้าท้องนะคะ อันที่สองก็วางไว้บริเวณขาหนีบต้นขา ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยเขาเรียกว่ากระตุ้นการไหลเวียนเลือดนะคะ ได้ดีทีเดียวหลังจากที่เรานวดเสร็จ ดังนั้นครูมาแนะนำพวกเราว่าการที่เราจะนวดบริเวณขาลูกค้านะคะ บริเวณเข่าอันดับแรกคือการโยก โยก เหยียดทำเสร็จแล้ว ตอนนี้ครูกำลังอยู่ในช่วงที่มาเน้นนะคะ การมาเน้นเนี่ย จะบอกว่าเราจะต้องใช้ Warmkissen ช่วย นั่นคือ warm therapy ช่วย การใช้ warm therapy ช่วยจะทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกไม่เจ็บมาก แล้วส่วนที่เป็นขาเนี่ยหลังจากเราพาดนะคะ ขานี้พาดไปฝั่งนั้นเสร็จเรียบร้อย โยกเสร็จเรียบร้อย สิ่งที่เราทำก็คือเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า mobility เสร็จสรรพแล้วก็ตามด้วยการนวด เวลานวดเนี่ยครูจะบอกว่าเราต้องใช้มือเนี่ยจับดูสัมผัสว่าตรงไหนผังผืดตึงแล้วก็เจ็บนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยก็คือบริเวณตรงนี้นะคะสำคัญมาก แล้วก็ดูเช็คตรงหัวเข่า จับดูค่ะ โดยการใช้มือแล้วก็โยกนะคะ โยกเสร็จแล้วก็คลึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้ทำแบบนี้ค่ะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยลูกค้าจะแมสโดยตรงว่าเออมันถูกเส้นนะ เจ็บแต่มันก็รู้สึกดีนะคะ อันเนี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ แล้วเวลาทำเนี่ยอย่าอย่ากระโดดข้ามตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แบบนี้ไม่ดีค่ะ วิธีทำเนี่ยจะต้องถี่ๆแล้วก็ติดติดกันค่ะ เพราะว่า เราจะได้ถึงเขาเรียกว่าเส้นประสาทแล้วก็เส้นเลือดนะคะ เส้นเลือดเนี่ยมันจะต้องถี่ๆแล้วก็ติดกัน มันถึงจะได้ผลแล้วก็เห็นผลค่ะ <laughs> โอเคนะ อันนี้นะคะ เนี่ยลูกค้ารู้สึกสบาย นะ เนี่ยลูกค้าอยากเป็นหุ่นให้ <laughs> โอเคเดี๋ยว หมุนเข้าหมุนออกแบบนี้ค่ะ ลูกค้าจะรู้สึกประทับใจแล้วก็อยากกลับมานวดอีกนะคะ คือให้เราตั้งใจทำแล้วก็เวลาทำก็ค่อยๆกด ค่อยๆกด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ลูกค้าจะแบบรู้ถึงความแตกต่าง ครูจะบอกว่าแต่ละที่แต่ละที่ก็นวดดี แต่ที่ไหนเนี่ยใส่ใจลูกค้าแล้วก็เพิ่มประสบการณ์ที่ดีๆ ลูกค้าจะกลับมาค่ะ โอเค Ich spreche Thai.
Mhm.
<laughs> Ich komme aus Thailand. <laughs> Nur Thai sprechen für Thai Massage Praxis auch. <laughs> Aber die so. Nicht tut weh, ne? Das ist schon gut.